กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองขับดีมากๆนะคะ เข้าไปดูแล้วคาดว่าไม่ผิดหวังนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถกระบะ อีซูซุ ดีแมค สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ปีไม่ลึกนะคะ มาในราคาตัดเงินสดเลยค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยทั้งภายนอกภายในกันเลยนะคะ ขับดีมากค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับทุกอย่างค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท รถอยู่แถวกรุงเทพมหานครค่ะ สาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ทั้งหมดเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านได้สนใจ ได้โทรไปคุยได้นัดหมายไปดูตัวจริงนะคะ ไปตรวจสอบรถไปตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วย แอดมินเพียงนำเสนอคัดสรรรถสวยๆราคาจับต้องได้มาให้เลือกชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ